วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงสเก็ตน้ำแข็งรอบเยาวชนเรื่อง สวอนเลค ออน ไอซ์ โดยคณะ The Imperial Ice Stars จากสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นการแสดงในโครงการเพื่อเยาวชนในงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ ยี่สิบหก ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ด กันยายนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการเพื่อเยาวชนเริ่มขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเฉลิมฉลองวาระครบ ยี่สิบสี่ ปีของงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพโดยสร้างกิจกรรมด้านการศึกษาสำหรับเยาวชนเพื่อผลักดันให้เยาวชนได้เปิดโลกทัศน์ได้สัมผัสกับโลกของศิลปะวัฒนธรรมจากนานาประเทศเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนไทยและต่างชาติได้ทำการแสดงและทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทักษะความสามารถและการชื่นชมดนตรีนาฏศิลป์การแสดงละครและศิลปะอื่นๆจากวัฒนธรรมและประเพณีที่แตกต่างกัน ทั้งยังเสริมสร้างทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่นสร้างแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาตนเองและยกระดับมาตรฐานการศึกษาด้านศิลปะการแสดงและดนตรีในประเทศไทยสู่ระดับสากลต่อไป การแสดงสเก็ตน้ำแข็งเรื่อง สวอนเลค ออน ไอซ์ โดยคณะ The Imperial Ice Stars จากสหราชอาณาจักรเป็นการแสดงที่ได้รับรางวัล Best Special Entertainment Award จาก Manchester Evening News โดยนำการแสดงบัลเล่ที่ได้รับความนิยมมาปรับเป็นการแสดงบนลานสเก็ตน้ำแข็งออกแบบท่าเต้นโดยโทนี่เมอร์เซอร์ผู้ก่อตั้งคณะ Imperial Ice Stars และเยฟกินีเพลโตฟนักกีฬาเจ้าของรางวัลโอลิมปิกมีนักสเก็ตน้ำแข็งที่ได้รับรางวัลในระดับนานาชาติมาแล้วหลายรางวัลมาร่วมในการแสดง สำหรับคณะ The Imperial Ice Stars เป็นคณะบัลเล่ที่แสดงบนลานน้ำแข็งชั้นนำของโลกที่หวนคืนสู่เวทีของงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ ยี่สิบหก อีกครั้ง หลังทอดพระเนตรการแสดงจบสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักแสดงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานช่อดอกไม้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญและทรงเอาพระราชฤทัยใส่ต่อการพัฒนาเด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสและผู้พิการ ในการนี้ทรงเปิดโอกาสให้เข้าชมการแสดงโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลี้ยงอาหารแก่เยาวชนที่เข้าร่วมชมการแสดงกว่า หนึ่งพัน คนอย่างความปลื้มปิติแก่เยาวชนที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้อย่างหาที่สุดมิได้